ก็ในวันนี้ครับทุกคนผมก็จะมาแกล้งพี่หวานนะครับผมก็ในวันนี้ทุกคนทุกคนเห็นปืนผมว่าทุกคนคือผมมีหลายปืนมากเลยครับทุกคนแล้วก็จะแบบว่าแกล้งพี่หวานด้วยการเป็นร่างเป็นแบบว่าไม่ใช่การล่าทุกคนเป็นอารมณ์แบบเหมือนเราเป็นนักแม่นปืนทุกคนแบบมือ sniper แบบมาแอบยิงพี่หวานทุกคนซึ่งภารกิจของผมในวันนี้ก็ครับผมก็คือการที่แบบว่าเราจะใช้ทุกปืนนะครับในการยิงพี่หวานให้โดนคืออย่างละหนึ่งนัดนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้ผมก็จะยิงเจ้าตัวนั้นซะนะครับผมกดไลค์เลย
เฮ้ยทำไมโลกใบนี้มันถึงได้น่าเบื่อขนาดนี้รวมถึงการเอารอดคือน่าเบื่อน่าเบื่อทุกอย่างน่าเบื่อไปหมด
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอะเนี่ยผมหาพี่หวานไม่เจอทุกคนตอนนี้อ๋อเจอแล้วทุกคนอยู่กับม้าลายผมจะตั้งชื่อตัวเองเป็นมือปืนนะครับผม
หวานโคตรจะท้อกับชีวิตเลย แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนช่วยโอ้ยเจ้าหมาลายต่อไปนะคะทุกคนเราก็ต้องทำคลิปให้มันดูดีนะคะทุก
เพื่อให้พี่หวานแบบว่าสงสัยนะครับให้หวานสงสัยว่าแบบใครเป็นคนยิงพี่หวานอะไรประมาณนี้ทุกคน
A few minutes later.
ก็ปืนแรกที่ผมจะใช้ก็คือ hand cannon เหมือนจะเป็นปืนโจรสลัดนะครับ
ตลอดเวลาทุกคนพูดเหมือนประท้วง เลย ค่ะทุกคนหวานเป็นหวัดก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
แล้วก็จะแอบยิงจากมุมนี้เลยนะครับผม
ทุกคนอย่าได้ป่วยบ่อยบาดเด็ดขาดเลยนะมันไม่ดีเลยจริงๆทุกคน
ไม่ไม่ไม่เราไม่แอบยิงก่อนดีกว่าเราจะให้ของพี่หวานก่อนเป็นการแบบว่าซื้อใจเหยื่อแบบว่าซื้อใจเหยื่อทุกคน
ยังไงก็เอาเป็นว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปเริ่มทำการชีวิตรอดกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่
Let's go
ซื้อใจเหยื่อนี่นี่
เฮ้ยโอ้ทุกคนเปิดมาก็ดีเลยอะโอ้นึกว่าวันนี้จะเป็นวันที่แย่ซะแล้วแบบว่าเป็นหวัดไม่พอแล้วต้องมาแบบว่าชีวิตรอดอีก
เป็นไงเป็นไง อืม มันเกิดเป็นที่จริงมันคือวันที่แย่ของเธอแหละพอฉันให้เสร็จฉันจะยิงให้เธอไปหนึ่งนัด
แล้วแบบโอ้เราได้ของดีตั้งแต่ต้นเกมเลยอะดีทุกคน
โอ้ยยิงไม่โดนทุกคนต้องยิงใหม่
ปืนเหรอหวานจำเสียงนี้ได้
หวานรู้แล้วหวานรู้แล้ว
เสียงปืนจากไอ้ไอ้ซอมบี้นี่โอ้ยนี่ไหนมาดิฉันมีของฉันมีของฉันโอ้ย
อย่าทำอะไรโอเคโดนโดนไปหนึ่งนัดทุกคนโดนหนึ่งนัด
ไม่เห็นจะมีซอมบี้เลยอะ
นี่ต่อไปเป็นเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นแบบ shotgun ทุกคน
แล้วปืนมาจากไหนปกติมันต้องเป็นตอนดึกตอนค่ำก่อนไม่ใช่หรอ เอาว่าเรามาเริ่มทำการชีวิตรอดกันดีกว่าค่ะทุกคนเราจะมาตัดไม้กันนะคะทุกคนเพราะเราต้องซับอะอ้ามันโดนจากอะไรเนี่ยแล้วกระสุนมันมาจากไหนวะไอ้ปืนไอ้ลูกลูกกระสุนเมื่อกี้มันปังปังมาจากไหนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ของหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่า
หรือว่ามันต้องเรียกมันว่ากระสุนปริศนาวะเนี่ย
อ่าไม่หันมาไม่เจอนะไม่หันมาไม่หันมาไม่หันมาไม่ได้นะ
แล้วมันโดนจากอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยเฮ้ยเพชรเพชรเอ้ยเรามีที่ขุดเพชรพอดีเลยปึ๊บโอ้ยเสียงปืนไม่สนตอนนี้ไม่สนเสียงปืนก็ช่างเราจะเอาเพชรก่อนมาได้เพชรแล้วอ้าไม่สนแล้วเว้ยไม่สนแล้วเว้ยไม่สนแล้วเว้ยโว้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 โอ้ยโอ้ย I don't care I don't care เพราะ I ได้เพชรแล้วนะจ๊ะทุกคน
มือปืนมือปืน มือปืน นี่โดน โดนอีกนัด โดนอีกนัดหนึ่งทุกคนต่อไปเป็นทอมสันนะครับผมผมขอไปล่างเป็น
ปึ๊บ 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 ปึ๊บเอ๊ะแต่ว่าวันหนีมาตรงทะเลทรายจะหาไม้ได้ไงวะเนี่ยโอเคต้องวิ่งอ้อม
พวกนี้ดีกว่าทุกคน มันจะมีซอมบี้แบบซอมบี้ทหารอยู่นะครับ ผมขอลองเอ่อซอมบี้ทหาร
ไปตรงนู้นเหมือนเดิมปึ๊บ เฮ้ยทุกคน ไม่มีเพื่อนคุยนะคะทุกคน
อ่านี่ซอม
จนทุกวันนี้ทุกคนป้าข้างบ้านถามหวานตลอดเลยว่าหนูทำไมหนูแบบว่ากรี๊ดทุกวันเลยหนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูกหนูหนูว่าผิดปกติอะไรหรือเปล่าก็แบบอ๋อไม่ใช่ค่ะหนูอัดคลิปให้น้องๆดูอยู่ค่ะหนูไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆอุ้ยเสียงอ้าซอมบี้จริงๆด้วยหวานว่าแล้วเสียงมันต้องมาจากซอมบี้หวานว่าแล้วปืนอ่ะต้องมาจากซอมบี้แน่ๆปืนอ้าจะตายต่ออาหารหิวเลือด
ซอมบี้ทหาร เออ เออ
mango mango จะต้องเอา mango ด้วยปึ๊บ
ไอตัว
ปึ๊บโอเคทุกคนขอหิวเลือดก่อนนะคะทุกคนเพราะตอนนี้จะตายแล้ว
ต่อไปเป็นอาก้าทุกคน
แต่ว่าเดี๋ยวนะทุกคนทุกคนสังเกตไหมว่าซอมบี้ตัวเมื่อกี้อ่ะทั้งๆที่มันเป็นตอนเช้าอ่ะ
ผิดตัวผิดตัวผิดตัว
เนี่ยมันยัง
ผิดตัวทุกคน
มันยังสว่างอยู่แท้ๆ
หาไม่เจออีกแล้ว
อุ้ยตายอยากได้อาหารอยากได้อาหาร
รู้สึกว่าพี่หวานจะหนีเก่งมากอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขออาหารหน่อย อยากได้อาหารขออาหาร หน่อยอาหารผลไม้นี่สุกหรือยังนะ
อะไรเนี่ยเป็นตัวนี้อีกแล้ว
น่าจะสุกแล้วมั้ง สุกแล้วสุกแล้ว
Two thousand years later.
โหแล้วมันก็ตั้งไกลต้องวิ่งตั้งไกลดีนะไอ้หลอดอาหารไม่หมดก่อน
โอเคทุกคนตอนนี้ผมเป็นซอมบี้อีกแล้ว
แล้วอันนี้จะเป็นลูกแพรหรือเปล่าอ๋อปาปายาก็คือไอ้นี่มะละกออุ้ยยังไม่พออีกเหรอโอเคไปต้นนั้นแล้วกันคือทั้งคลิปเนี่ยเราไม่ได้มาเอาชีวิตรอดสร้างบ้านเลยนี่หว่าเราเหมือนมาหาอาหารกินเลี้ยงปากท้องตัวเองอย่างเดียวเลยโอเคได้ orange โอ้ยเสียวป้า ซอมบี้บ้านี่ทำไมมันชื่อว่ามือปืนเหรอแต่มันเป็นซอมบี้นะต้องชื่อว่าซอมบี้อะไรวะเกี่ยวกับปืนเกี่ยวกับนักฆ่าอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่ามันทำไมมันชื่อมือปืนอ่ะ
มือปืน โทษทีวันนี้ใช้เป็นมือปืน
มือปืนเอาฉันนึกถึงหน้ากากทุเรียนเลยร้องเพลงมือปืนเนี่ย
<laughs> อากาศทุเรียน
นั่นแหละค่ะทุกคนซึ่งหมายว่ามันไม่ไม่ปกติแล้วเพราะว่าไอ้ซอมบี้เมื่อกี้อ่ะมันไม่โดนแดดเผาไม่พอแถมชื่อยังแปลกอีกต่างหากหมายว่ามันมีเลสไนนะคะทุกคนต้องมีแล้วโอ้ยเสียงปืนอีกแล้วอ่ะ
มือปืน
อย่าบอกนะว่าเป็นซอมบี้ตัวเมื่อกี้อ่ะ
สิบสองนาฬิกาฟาเรนไฮต์
เราจะได้ชีวิตรอดสักทีไหมเนี่ยไม่สนแล้วทุกคนตอนนี้เราต้องมา
นี่โดน โดนมาอะไร
เฮ้ยเสียงปืนก็ยังไล่หลังมาอยู่เลยครับทุกอย่างที่สามารถคราฟได้ตอนนี้ไปป้าเสียงมันใกล้มากเสียงมันใกล้มากเฮ้ยเสียงมันใกล้มากอ่ะ เสียงมันมาจากไหนเสียงมันใกล้มากอ่ะมันเหมือนตามมาติดๆโอ๊ยไหนอะไม่เห็นมีเลยไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะแต่ว่า
เจ้าเคยเห็นซอมบี้ซอมบี้ขี่ขี่สิงโตไปยิงปะล่ะ
หรือว่าเราจะโดนแกล้งอีกแล้ววะเนี่ย คลิปแบบว่าก่อนหน้านี้อ่ะแล้วก็แบบรู้ตัวตนแล้วว่าใครมาแกล้งเราหรือว่าการจริงๆหรอหรือว่าจะเป็นการวะรู้ต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะถ้าเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเนี่ยน้องๆคอมเมนต์บอกว่าจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเนี่ยต้องเป็นพี่การแน่ๆแล้วแล้วหวานก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเราโดนฆ่าโดยมือปืนอีกแล้วอ่ะมือปืนต้องเป็นซอมบี้บ้านั่นโอ๊ยน่าซอมบี้ซอมบี้กำลังขี่
เดี๋ยวผมจะลองทำดูทุกคน มือปืน มือปืน
สิงโตตัวเมียอุ้ยแล้วกำลังยิงเลเซอร์อะไรไม่รู้ใส่เรา
คนนี้ใช้ไปแล้วทุกคน
โอ้ย แปลว่าแรงจริง
นี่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 
แรงจนเสือตายเลยเดี๋ยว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 อ้าวโหดีนะที่มันที่มันที่มันอยู่ไกลเออไม่เอาไม่เอาไปล็อกมาลายแทนนะไปล็อกมาลายแทน
รอดูรอดูผลงาน เป็นไง
อันนี้ไม่ล็อกมาลายแทนนะล็อกทั้งคู่เลยเราตายเลยอ่ะอุ้ยมันเราตายน่าเราตายตรงนั้นแปลว่ามันต้องอยู่แถวนี้ น่ะโอ้ยตายเหอะจะได้ชีวิตรอดสักทีไหมเนี่ยปืนอะไรเนี่ยเฮ้ยเรามีไอ้นี่ด้วยเราสามารถยิงได้แต่เราไม่มีกระสุนน่ะไหนแกอยู่ไหนแกอยู่ไหนฮะ ไอ้มือปืนโอ้ยนี่แน่
อ้าสิงโตจะตาย
นี่อุ้ย อุ้ยนี่แน่อุ้ยเราไม่มีกระสุนแล้วเรามีลูกเดียวเองแล้วมันไม่ตายด้วย
สิงโตฉันตายเลย
สิงโตมันตายนะแต่มันไม่ยอมตายอ่ะ
เธอทำอะไรลงไป ทำอะไรลงไป
หรือเพราะมันเป็นซอมบี้ที่ตายไปแล้วมันก็เลยตายอีกไม่ได้ โอ้โหก็คือขี่สิงโตไม่ได้ขี่ม้าลายแทนเลยนี่มันตัวอะไรกันบ้างวะเนี่ยโอ้ย
สิงโตจะตายสิงโตจะตายฉันจะล้างแค้นเธอ
ทำไมเราต้องโดนอย่างนี้ประจำเลยอ่ะทำไมต้องโดนแกล้งตลอดเลยอ่ะ
ฉันจะล้างแค้นเธอ แม่แกสมควรโดนหยอกเล่นนะมัน
โอ้แล้วใคร แบบว่ามันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่ซอมบี้หรอกเนี่ยมัน เกินเกินจะเป็นซอมบี้ปกติแล้วจริงๆซอมบี้บ้าที่ไหนไม่ขี่แบบสัตว์แล้วก็แบบมาขี่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์วะ เฮ้ยใครแกล้งเอาออกมาปรากฏตัวมาเดี๋ยวนี้นะใครแกล้งจงเผยร่างจริงของเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกเป็นซอมบี้ปกติน่ะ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 ดูดูดูมันทำดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้
ไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกอี อย่ามาซ่ากับฟรีโต๊ด
เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นว่าเราตายเพราะมือปืนทุกรอบเลยอ่ะมันก็คือคนคนเดียวกันนั่นแหละแล้วเสียงโอ้โหเสียงเฮลิคอปเตอร์หลอนไปหมดละตอนนี้ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์รอบตัวเลยตอนเนี้ย
ปืนขี่เต่า
มันขี่เต่า แล้วมันอ้าวมันถือ sniper มันจะยิงเรา ดูแลอาหารแล้วก็มีแค่สองอันนี้ด้วยไม่ได้ไม่ได้ต้อง save ชีวิตตัวเอง เออมันยิงทุกอย่างที่มีเลยนี่ว่ะ แปลว่าแปลว่าตัวนี้เสียที่เป็นมือปืนที่คอยไล่ฆ่าเราตลอดเวลาเนี่ยแกเองสินะหวานต้องมาหนีตายอย่างนี้ทุกรอบเลยเหรอทุกครั้งที่เอาชีวิตรอดต้องมาตีหนีตายทุกรอบเลยเหรอเนี่ยโอ้ชาตินี้น้องๆคงไม่ได้ดูบ้านที่หวานสร้างแล้วเหรอทุกคนบ้านสวยๆที่หวานตั้งใจจะสร้างคงไม่มีให้ทุกคนดูแล้วแหละ
<laughs>
เฮ้ยปืนเลยอ่ะ เฮ้ยปืนเลยอ่ะเฮ้ยเรามีสิ่งที่จะไปสู้กับมันแล้ว
หายหายตัวหายตัว
มาดิ มาดิแกอยู่ไหนฉันรู้แล้วว่าแกแถวนี้เอาเมื่อกี้ชื่อมันอยู่แถวนี้เอ้าโอ้ยนี่แน่มาดิโอ้โหแล้วทำไมเรายิงทำไมเรายิงได้แค่รอบเดียวสองรอบวะมันยิงได้ตั้งเยอะตั้งรัว
เอ้ยฉันมีกระสุนนะฉันเป็นมือปืน
อุ้ย อุ้ยคนเราเป็นเหมือน sniper ด้วยแกอยู่ไหนทุกคนขอส่องดูเลยไหนมันอยู่ไหนมันจะปืนนี่แหละฆ่ามันเองมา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 เดี๋ยวขอทดสอบหน่อยก่อนแล้วกัน ฟัง
คน
หุยนัดเดียวตายโหดมาก
เราจะโผล่ไปยิงพี่หวานเป็นแบบนัดเดียวทุกคน
ไหนแกอยู่ไหน ฉันพร้อมส่องกล้องจะหาดูแกแล้วไหนแกอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยมันอยู่นั่นมาดิฮึบอุ้ยโอ้ทุกคนมันมีที่กำบังมันมีที่กำบังอ่ะโอ้ยมันตัวบ้าเลยวะเนี่ยส่องไม่เจอแล้วอ่ะแปลว่ามันไม่ได้อยู่ที่เดิมแน่เลยหูเราจะยิงมันจากไหนวะเนี่ยมันอยู่ไหน
เป็นไงเป็นไงอ่ะฉันเก่งปะล่ะ
เราต้องฆ่ามันก่อนที่มันจะชิงฆ่าเราโอ้ยแกโผล่มาดิไอ้เจ้าขี้ขลาด นี่นี่โอ้ทุกคน เรายิงได้ไปรอบสองรอบนี่แน่เออแบบว่ามันยิงโดนมานัดเดียวทำไมมัน
นี่เป็นไงอ่ะเป็นไงฉันฉันเก่งกว่าเธออีกฉันเก่งกว่าเธอเยอะ
ทำไมมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ หวานมั่นใจมากว่าหวานยิงโดนนั่นน่ะทุกคนดูนะ
ยิงไม่โดนทุกคนยิงไม่โดนเมื่อกี้ทุกคน
เดี๋ยวเรา เราเหลือกระสุนนัดเดียว
ไม่โดนสักนัดทุกคน
ไม่ได้ต้องยิงให้โดนแบบโดนจริงๆโอ้ยมาดิ มาดินี่แน่โอ้เราหมดแล้วนะ มาดิอ้าวนี่แน่โอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดตัวโอ้ย อันนี้ไม่ต้องเรียกว่ากระสุนปริศนาแล้วมั้งก็คือรู้แล้วว่าตัวไหนเป็นคนทำร้ายเรามาถึงทุกวันนี้เหมือนว่าเราเจรจากับมันได้ว่ะเหมือนว่าเราต้องคุยกับมัน
ผม ผมจะให้ ผมจะให้โอกาสหวานอีกรอบหนึ่ง
ไม่รู้เรื่องโอ้โหแล้วไอ้ตัวนั้นมีปืนไอ้ตัวเมื่อกี้ก็มีปืนนี่สวมหัวกันปะเนี่ยไอ้ซอมบี้มาคุยกับอะไรคอยาวๆเมื่อกี้
เออไม่นะ
What the fuck is that พญานาคเหรอหรือปลาไหลอะไร
เป็นอีกร่างของฉันเองอะไม่มีอะไรหรอกนะ
เราต้องคุยกับมันจริงๆแล้วทุกคนเพราะถ้าเราไม่คุยเราต้องตายเนี่ยเจ้าซอมบี้เจ้ามือปืนแกมาคุยกับฉันซะดีๆแกต้องมาคุยกับฉันซะดีๆแกต้องการอะไรแกทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรแกต้องการอะไรแกพูดอย่างนี้มาดีกว่าฉันมีอะไรในตัวที่แกอยากได้เหรอแกถึงแบบว่ามาไล่ฆ่าฉันไม่หยุดเลย
ข้าคือหุ่นยนต์
แกต้องการเพชรใช่ไหมอันนี้ฉันเอาเพชรให้พอใจแกหรือยัง สมใจแกหรือยังข้าคือหุ่นยนต์ของท่านฟรีโตส ทำตามคำสั่งหุ่นยนต์บ้าอะไรหน้าอย่างกับซอมบี้เนี่ยมันไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วอย่างนี้อ่ะแต่ว่ามันบอกว่าทำตามคำสั่งของฟรีโตสก็แปลว่าการสั่งให้มันมาไล่ฆ่าเราเหรอคำสั่งจะไม่หยุดจนกว่าเจ้าจะฆ่าฉันได้รับปืนไปซะบ้าแล้วใครจะไปฆ่าแกได้ดูดิฉันยิงปืนไปตั้งร้อยล้านนัดแต่แกยังไม่เห็นตายเลย
เราจะประลอง
โอ้ อะไรก็ไม่รู้อะไรสาระมากเลยยิงก็ไม่เคยจะเข้าเราจะประลองไม่ต้องพูดหรอกคำว่าประลองอ่ะเพราะคำว่าประลองสำหรับแกก็คือแกเป็นคนฆ่าฉันฝ่ายเดียวไม่จะทำอะไรแกไม่ได้เลยตีไม่เข้าเลยยิงก็ไม่เข้าเลยช่วยฉันเลือกอะไรได้ไหมอ่ะเธอยิงไม่โดนไม่โดนก็แย่แล้วทุกคนไปดู replay กับทุกคนยิงโดนปังๆเลยแต่ว่า
<laughs> ไม่โดนนะครับผมไม่โดนนะรู้สึกก็ไม่โดนนะ
มันไม่เป็นไรเลย มันไม่เป็นไรเลย อันไหนปืนมาให้จบเกมกันเลยดีกว่ามาเอางี้ดีกว่าถ้าฉันฆ่าแกได้แกก็ต้องห้ามยุ่งกับฉันอีกแล้วก็ให้แกกลับไปฆ่าฟรีโต๊ดเอางี้โอเคไหมรับตามที่พูดไหมอย่างที่ฉันเสนอไปเพราะถ้าฉันชนะแกแกต้องไปทำตามคำสั่งฉันไม่ได้ข้าทำได้แค่เลิกยุ่งโอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่มันโคตรจะโกงเลยนี่ว่ะโอ้ไม่เห็นหนุกเลยอะอะไรก็ไม่รู้เอางี้ข้ารับเออก็แค่ฉันชนะแกได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าข้าชนะทำไมแกเจ้าอีกฉันฉันไม่มีอะไรให้นะข้าจะจับเจ้าทำเมียเดี๋ยวนะมันเป็นลูกน้องของการและการเป็นแฟนหวาน แล้วมันจะเอาแฟนของหัวหน้าเนี่ยนะมันความสัมพันธ์บ้าอะไรกันวะเนี่ยแต่ช่างเถอะทุกคนมีปืนก็เท่ากับดีกว่าไม่มีปืนโอเคทุกคนขอเก็บเสบียงต่างๆนานาไว้ก่อนนะฮะเอาปืนลงมาก่อนเลยปึ้งโอ้มันปืนบ้าอะไรบ้างวะเนี่ยโคตรเยอะเลยเออโอ้โหทุกคนใช้แบบว่ามัวกันแน่ๆหวานว่าเลย อ่าอันนี้อืมอ่ามันไปไหนอ่ะเอาเริ่มเลยเหรอกำลังลองปืนอยู่เลยอันนี้คืออะไรวะโอเคโอเคมาแกอยู่ไหนมาดิมาดิแล้วมันไปไหนอ่ะ
ไม่บอกหรอก
เอ้าแล้วมันบอกว่าเริ่มแล้วมันอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่ามันบิดเราอุ้ยโอ้มันอยู่ไกลมากคนเราต้องมีที่หลบที่หลบอันนี้ก็หลบเกินยิงไม่ได้แล้วอันเนี้ยไหนมันอยู่ไหนต้องใช้ปืนที่มี sniper เอ้ามันหายไปแล้วอ่ะ
เราจะเราจะอ้อมทุกคนเราจะอ้อมภูเขา
มันอยู่แถวนั้นไม่ใช่หรอเอ้า
เราจะอ้อมทุกคน
มันหายตัวเอ้าเราจะได้ยิงมันสักทีไหมโอ๊ยนั่นไงอ้าวไม่ใช่นั่นมันหมาลายนี่หว่าเอ้ามันไปไหนแล้ววะจะได้ฆ่าสักทีไหมเนี่ย เอ้ามันเห็นเราแต่เราไม่เห็นมัน Where are you หวันส่องไปทั่วทุกมุมโอ๊ย ตรงนั้นนี่
<laughs>
อะไรวะเนี่ยฉันยังไม่เห็นแกเลย easy โอ้โหทุกคนมันโคตรหยามเราอะดูมันหยามเราจัดเลยแต่ว่ามันบอกว่าถ้าเราถ้าเราแพ้มันจะจับเราทำเมียเหรอก็เป็นแฟนข้าซะดีๆไม่เอาอะไม่เอาไม่เอาน่ากลัวนี่
หนีไปเลยทุกคน
ใครจะไปยอมเป็นเมียแกวะโคตรจะน่ากลัวเลย
ถ้าอยากให้แกล้งพี่หวานนะครับเป็นอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะผมนะ
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด
โอเคเจอกันใหม่ที่หน้าทุกคน see you again นะครับบ๊ายบาย
subscribe ให้หวานนะคะทุกคนอะไรคอมเมนต์บอกได้